สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเรา 2 คนครับตัวแทนจากบริษัท CP Axtra นั่นเองนะครับ เพราะเป็นชื่อใหม่นะครับเพราะแต่ว่าต้องบอกเลยเพราะว่าภายใต้แบรนด์ของ CP Axtra นั้นมีอยู่2ห้างจริงๆ อยู่ห้างอะไรบ้างครับผม
ก็ตอนนี้นะคะจะมีเป็นแมคโครนะคะ แล้วก็โลตัสอย่างที่ทุกท่านรู้จักกันค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้วันนี้นะคะเราในฐานะตัวแทนแมคโครนะคะ เราก็จะมาพูดถึงธุรกิจหรือว่าเป็นจุดเด่นลูกค้ากลุ่มสำคัญของชาวแมคโครเลยก็คือธุรกิจโชห่วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าสำคัญของแมคโครเรามีทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับร้านอาหารจัดเลี้ยงนะครับ เราก็มีการ service พวกวัตถุดิบต่างๆ ให้เหมือนกันนะครับ รวมถึงกับการบริการต่างๆนะครับหรือว่าเป็นทั้งออฟฟิศนะครับ เป็นพวกสินค้าต่างๆ เรามีบริการให้เช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งจุดครับเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้คุณได้อิสระทางการค้าและก็ทางการเงินได้อย่างดีเยี่ยม แล้วเราก็ยังมีทีมงานที่ให้คำปรึกษา แล้วก็ให้คำการสนับสนุนนะครับสำหรับธุรกิจแบบอิสระก็คือธุรกิจโชห่วยนั่นเอง เพราะเป็นอีกหนึ่งลูกกลุ่มลูกค้าสำคัญของแมคโครเลยก็ว่าได้ครับ
พอพูดมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะธุรกิจโชห่วยตอนนี้ของเราอะค่ะยังสามารถไปต่อได้ไหมเป็นธุรกิจที่อัปเดตไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นธุรกิจที่ยังมีโอกาสในการพัฒนาต่อไปในอนาคตได้ไหมตอนนี้เดี๋ยววันนี้อะค่ะเดี๋ยวทางเราจะมาเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะธุรกิจโชห่วยที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่าเป็น10 ปีเนี่ยมันสามารถพัฒนาต่อยอดแล้วก็สามารถต่อสู้กับคู่แข่งนะคะ ได้อย่างไรคะ
ใช่ครับเพราะเกิดย้อนลงไปนะครับประมาณ 30-40 ปีที่ให้มานะครับก่อนที่คุณบัตเกิดด้วยซ้ำนะครับร้านโชห่วยนะครับเราจะเรียกกันว่าร้านโชห้อย เพราะทางร้านเนี่ยครับเราจะมีการห้อยสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีคุณลุงคุณป้าที่อยู่ในร้านนะครับนั่งอยู่เฉยๆในร้านด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะคอยบริการกับลูกค้าทุกคนเลย เขาจะไม่อนุญาตให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในร้านค้าของเขาได้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขากลัวของหายสองคือต่อให้เข้าไปก็หาของไม่เจอนะครับแต่ทุกวันนี้ครับพฤติกรรมผู้บริโภคได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เรามีทั้งตัวซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในยุคและก็ใน gen นี้นะครับคุณบัสอาจจะไม่ค่อยได้เจอโชห่วยยุคเก่าๆจริงๆจังๆเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่ายุคโชห่วยแบบใหม่แบบปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษกว่าปกติแน่นอนเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่แบบคุณบัสเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจโชห่วยอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะปูมาถึงขนาดนี้แล้วคุณทุกท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าการพัฒนาธุรกิจโชห่วย สมมุติว่าถ้าไม่มีพื้นฐาน ไม่มีความรู้ในการดำเนินกิจการมาก่อน แล้วอยากเปิดร้านโชห่วย สามารถทำอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะทางพี่เบียร์จะมาแนะนำแล้วก็จะมาเล่าถึง สิ่งที่ทางแมคโครนะคะได้มีการทำมานะคะ แล้วก็พัฒนาร่วมกับลูกค้าโชห่วยมากว่า 17 ปีแล้ว
ถูกต้องเลยครับผมเพราะว่าทางธุรกิจโชห่วยนะครับอย่างคู่บ้านคู่เมืองคู่ประเทศของเรามาอย่างช้านานนั่นเองนะครับก็จะมีวิวัฒนาการหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนรวมถึงกับรูปแบบของร้านด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วครับหลักการในการที่คุณอยากจะพัฒนาร้านค้าปลีกร้านโชห่วยหรือวันนี้ที่คุณบอกว่าคุณอยากจะหางานนะครับสร้างอาชีพตัวเองก็ได้นะครับเป็นอิสระก็ได้มีพื้นที่แค่หน้าบ้านก็สามารถเปิดธุรกิจร้านโชห่วยของคุณได้คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าพื้นที่ต่างๆนานาหรือซื้อแฟรนไชส์แต่อย่างใดแต่คุณทดลองลองดูก่อนนะครับจากลงทุนแบบน้อยๆนะครับสเปซหรือว่าพื้นที่หน้าบ้านของคุณลองเปิดดูก่อนแล้วก็ดูหลักการวันนี้นะครับว่าวันนี้แมคโครเรามีทั้งหมด8หลักการการจัดการร้านค้าปลีกจริงๆแล้ว8หลักการนี้ครับเป็นหลักการเพียงแค่พื้นฐานสำหรับค้าปลีกรวมถึงกับแมคโครเหมือนกันต้องบอกว่าแมคโครเราก็ยึด8หัวข้อการจัดการร้านค้าแบบนี้เหมือนกันแต่เราแค่ทำสเกลให้ใหญ่ขึ้นกับวันนี้สำหรับร้านโชห่วยสเกลให้เล็กลงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ก็คือว่าอย่างที่พี่เบียร์ได้อธิบายเบื้องต้นนะคะ ก็คือเป็น 8 ขั้นตอนในการพัฒนาธุรกิจร้านโชห่วยของเราให้ทันสมัยให้ได้มาตรฐานก่อน ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทางพี่เบียร์ค่ะ ได้ดูแลลูกค้ามากว่า 17 ปีแล้ว ก่อนที่บัตรจะได้เข้ามาดูแลแต่ตรงนี้ต่อแล้วก็เพื่อต่อยอดต่อไปในอนาคตเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่า8หัวข้อนี้เรายังใช้กันในธุรกิจดำเนินการอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของทำเลที่ตั้ง นะครับ ตัวของทำเลที่ตั้งอย่างแรกเลยนะครับเพราะอย่างที่เบียร์บอกไปแล้วว่าคุณเพียงแค่มีสเปซหรือว่าหน้าบ้านของคุณก็สามารถเปิดร้านโชห่วยได้แล้วเกิดคุณอยู่ในชุมชนนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องออกไปหาพื้นที่ข้างนอกเลยนะครับแต่และที่สำคัญเลยคุณต้องเลือกสินค้าเข้าร้านให้ถูกว่าวันนี้คุณอยากจะขายอะไรแต่ก่อนที่คุณจะขายอะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณเป็นใครคุณถึงจะซื้อสินค้ามาขายให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าให้ได้รวมถึงกับการตั้งราคาแล้วก็กำไรนะครับในการที่คุณอยากจะเพิ่มเสริมกำไรของคุณก็ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากสินค้าสร้างความแตกต่างหรือสินค้าทั่วๆไปรวมถึงกับสินค้าใช้ประจำวันด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะสินค้าเดี๋ยวนี้มีรูปแบบแบบใหม่เยอะแยะมากมายช่องทางการสั่งซื้อสินค้าก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันแม้แล้วที่สำคัญเลยในการบริหารการจัดการผังร้านนี่แหละหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเดินได้ทั่วร้าน เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเดี๋ยวนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับกับการที่คุณได้แค่เพียงต้องการหยิบสินค้าต้องการดูสินค้าแล้วค่อยสั่งซื้อรวมถึงกับวันนี้แบบ เจนของแบบน้องบัสเราก็จะมีเป็นอัพขึ้นไปบนออนไลน์เดี๋ยวน้องบัสจะมาบอกให้ดูว่าเราจะต่อยอดจาก8หัวข้อนี้อย่างไรนะครับบวกถึงกับการตั้งร้านแล้วก็มีการโปรโมชั่นด้วยนะครับเพราะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยร้านโชห่วยไม่น่าจะทำโปรโมชั่นได้ นะครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เราทำโปรโมชั่นได้เยอะแยะมากมายเลย รวมถึงกับสต็อกสินค้า แล้วก็ที่สำคัญคือการสร้างจุดเด่นให้กับร้านค้า หรือว่าเรามีเกี่ยวกับพวกการสร้างแตกต่างให้กับร้านค้านั่นเองครับคุณบาส
ค่ะพูดมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแมคโครกับการพัฒนาร้านโชห่วยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันยังไง ในการเลือกสินค้าหรือในการออกแบบผังร้านเนี่ยทางทีมของเรานะคะ หรือว่าทางแมคโครเนี่ยมีการให้คำแนะนำลูกค้าที่สนใจอย่างไรบ้างคะพี่เบียร์
ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญครับทุกสารทิศมุมในของประเทศไทยเลย เพราะแมคโครเรามีอยู่100 กว่าสาขา ทุกสาขาเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดการร้านค้าปลีกอยู่ประจำทุกที่ทุกสาขาเลย สามารถเข้าไปรับคำปรึกษาได้และที่สำคัญเลยเราจะวางผังร้านแบบ3มิติหรือว่าเสมือนจริงให้กับคุณด้วย คุณสามารถมารับคำปรึกษาได้ที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเลย
ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะลูกค้าหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าร้านโชห่วยเองที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้มีประมาณกี่ร้านค้าแล้วนะคะพี่เบียร์
ตอนนี้ร้านค้าโชห่วยที่อยู่กับเรานะครับที่มีการพัฒนาร้านเรื่อยๆของเราขึ้นมาประมาณ
ใช่
3,000 กว่าร้านค้าโดยที่แต่ร้านค้าเนี่ยครับจะมีโลโก้สแตมป์อยู่คำว่ามิตรแท้โชห่วย
อืม
ตามชื่อของเราเลยตามชื่อโครงการที่แมคโครเราจัดตั้งขึ้นมา 10 กว่าปีนั่นเองนะครับเพราะ
ก็คือเป็นรูปแบบ แบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้เลยใช่ครับจะมีป้ายบอกเลยครับว่าเป็นร้านมิตรแท้โชห่วยร้านที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
และที่สำคัญทุกร้านนะครับมียอดขายที่เติบโตค่อยขึ้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับจากองค์ความรู้ต่างๆที่แมคโครเรามอบให้กับทางลูกค้าทุกร้านนั่นเอง
อืม
บอกได้เลยว่าไม่ต้องนับหนึ่ง
อืม
นะครับเริ่มต้นกับแมคโครไม่ต้องนับหนึ่งไม่ต้องนับศูนย์ครับสามารถเปิดร้านได้แบบมืออาชีพได้เลย
นี่ก็คือแบบลักษณะหน้าตาร้านค้านะคะ หรือว่าร้านจริงๆของลูกค้าเลยที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีสินค้าครบถ้วนครบครันเหมือนกับที่แมคโครมีขายนะคะ ก็จะเหมือนเป็นเสมือนเป็นแบบมินิแมคโครหรือว่าเป็นรูปแบบร้านค้าที่เป็นแบบ ประจำชุมชนนะคะ เป็นโชห่วยประจำชุมชนของลูกค้าภายในชุมชน
ถูกต้องเลยครับร่วมกับสินค้าข้างในสามารถตอบโจทย์ให้คนท้องถิ่นหรือว่าใน
ค่ะ
คนละแวกนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยากจะขายอะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใครแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่เราคอยเสิร์ฟให้กับเจ้าของร้านนะครับมีทีมงานลงไปช่วยดูแลร้านค้าให้ของคุณด้วยนะครับร่วมกับเจ้าของร้านไปดูพฤติกรรมต่างๆไปช่วยคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะว่าแบบไหนควรแบบไหนไม่ควรเพื่อให้ลูกค้ามียอดซื้อยอดขายที่โตขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ค่ะใช่แล้วค่ะพอมาถึงจุดนี้นะคะทุกท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันยุ่งยากนะในการเปิดร้านโชห่วย ถ้าเรานึกถึงโชห่วยสมัยก่อนก็คือลูกค้าจะต้องไปซื้อของเอง กว่าจะมาจัดขึ้นเชลฟ์กว่าจะมาขายสรุปยอดขายแล้วก็ต้องมาจดสินค้าที่ต้องมาซื้อวันถัดไปอีก
ใช่ครับผมอย่างเจนของเบียร์เมื่อก่อนนี้นะครับก็จะเกิดมากับกระป๋อง2ใบนะครับกระป๋องเงิน2ใบที่ห้อยอยู่ร้านโชห่วยก็ดึงขึ้นดึงลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจนของบัตและมาแบบใหม่แล้วนะครับมีการต่อยอดต่างๆนานา นะครับตั้งแต่ได้บัสมาช่วยร่วมอยู่ในทีมเบียร์นะครับในของแมคโครเรานั่นเองนะครับก็เริ่มมีแบบวิธีการหรือว่าเทคนิคใหม่ๆเหมาะสำหรับเจ้าของร้านแบบคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่รุ่นเก่าทำไม่ได้นะครับรุ่นเก่าก็ทำได้ในการพัฒนาได้เหมือนกันง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่ รุ่นคุณแม่นะครับคุณพ่อสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงร้านค้าแบบทันสมัยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนครับคุณบัสที่อยากจะแบบเทคโนโลยีใหม่ๆได้ข่าวว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เปิดร้านโชห่วยหรือว่าร้านขายของชำไม่ต้องเฝ้าร้านแล้วใช่ไหม
โอ้ใช่เลยค่ะพี่เบียร์ก็คือว่าตอนนี้นะคะเราสามารถเพิ่มความ smart ด้วยเทคโนโลยี แล้วก็เพิ่มอิสระให้กับชีวิตให้กับเจ้าของร้านโชห่วยได้ แล้วก็สามารถมีลูกค้านะคะที่ทำแบบนี้ได้จริง ๆ แล้วด้วยค่ะ เป็น case study เลย
เขาทำยังไงครับเขาอิสระแบบไหนบ้างคุณบัส
คือเขาอิสระจนขนาดที่ว่าเขาสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้เป็นเดือน แต่ว่าเขาสามารถไม่ต้องปิดร้านนะคะ
ไม่ต้องปิดร้านด้วยแล้วก็ไปเที่ยวได้ด้วย
ไม่ต้องปิดร้าน ใช่แล้วค่ะสามารถมอนิเตอร์ทุกอย่างผ่านทางออนไลน์ได้เลยสามารถสั่งสินค้าของมาส่ง
โอ้โห โอ้โห
ลูกน้องก็จัดการขายไป แล้วทุกอย่างก็operate ปกติ เหมือนตอนที่เขายังอยู่ไทยเลยค่ะพี่
คือไม่ต้องไปให้ญาติพี่น้องอะไรมาเฝ้าร้านเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะจำได้เลยเมื่อก่อนเนี้ยเกิดอยากจะปิดร้านก็ไม่อยากปิดร้านเพราะไม่มีใครมาขายแทนอยากจะไปเที่ยวก็อยากจะไปแต่ไปไม่ได้อยากจะไปทีนึงก็ต้องปิดร้านเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเงินเข้ากระเป๋าของร้านโชห่วยทุกวันถ้าเกิดคุณเปิดร้านตราบใดที่คุณปิดร้านคุณจะไม่ได้เงินแต่ทุกวันนี้สามารถอิสระไปเที่ยวได้ด้วยทำไงอ่ะ
ไปได้ค่ะ ก็คือว่าเนี่ยนะคะ เราจะมีแบบเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าเราจะมีการขายผ่านเครื่อง POS นะคะ หรือว่า Point of Sale ค่ะ เป็นการใช้เครื่องมือในการช่วยขาย ก็คือว่าลูกค้าหรือว่าเจ้าของร้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่เอง แต่สินค้าทุกชิ้นนะคะ ถูกบันทึกราคาต่างๆนะคะ ไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถให้ลูกน้องมาขายได้ ให้พี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องมาขายได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้โชห่วย ก็สามารถมาช่วยอยู่ร้านได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าเกิดร้านที่แบบเปิดมานานๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นรุ่นแม่รุ่นแม่บ้างรุ่นพ่อบ้างแล้วเปิดมานานๆอย่างเงี้ยสามารถเอาตัวเนี้ยจะต้องทำไงครับเพื่อไปติดตั้งไว้ที่ร้านและเพื่อให้มีอิสระแบบนี้แมคโครเราทำอะไรได้บ้าง
อืม ก็คืออย่างที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ เรามีโครงการชื่อว่ามิตรแท้โชห่วยค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือตามชื่อเลย คือเราอ่ะเป็นมิตรแท้ของชาวโชห่วยจริง ๆ เราต้องการที่เข้าไปช่วยพัฒนา แล้วก็ทำให้ลูกค้ามีอิสระมากยิ่งขึ้น มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถรันธุรกิจไปได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่เติบโตไปข้างหน้าไปเรื่อยๆค่ะพี่เบียร์
โอ้โห แล้วตัวเทคโนโลยีนี้ครับแมคโครเรามีแบบทั้งทีมงานลงไปช่วยสอนให้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เพียงซื้ออุปกรณ์กับทางแมคโครของเรานะครับ
อย่างที่แจ้งเลยเป็นมิตรจริง ๆ คือเราอ่ะไปช่วยสอนช่วยขายแนะนำแล้วก็พัฒนาร้านไปพร้อม ๆ กับลูกค้าเลยค่ะ
นะครับไอตัวเทคโนโลยีนี้เรียกว่า POS หรือว่าเครื่อง POS นั่นเอง
POS ค่ะ
นะครับและ ที่บอกว่าเกิดไปเที่ยวต่างประเทศปุ๊บเรามีการสั่งซื้อสินค้าเข้าร้านละทำยังไง
ก็คือว่าเครื่อง POS ตัวนี้นะคะ เมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับระบบได้แล้วทีเนี้ยลูกค้าจะรู้แล้วระบบก็จะรู้แล้วว่าในแต่ละวันนะคะ ลูกค้าขายสินค้าชนิดไหนไปบ้าง สินค้าชนิดไหนที่ขายออกไปแล้วแบบเอ๊ะต้องเติมแล้วนะ ต้องเตือนแล้วนะ แต่การที่ลูกค้าค่ะถ้าไม่มีระบบใช่ไหมคะแม่แม่พี่ๆน้องๆ ก็อาจจะต้องมานั่งจดเองว่าสินค้าตัวไหนบ้างนะที่ขายออกไปเยอะ เราก็ต้องมานั่งเช็คสต็อกอีกว่าอ้าวสต็อกเราเหลือเท่าไหร่แล้ว เราต้องซื้อแล้วหรือยัง อันนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างมาก ก็คือมันจะกินเวลาในการไปเที่ยวในการใช้ชีวิต หรือว่าในการพักผ่อนของพี่ๆแม่ๆเจ้าของร้านนะคะ แต่ปัจจุบันพอเรามีเครื่อง point of sale หรือเครื่อง POS เนี่ยมันสามารถช่วยบันทึกทั้งราคาขายทั้งจำนวนสินค้าที่ขายออกไปค่ะ เพื่อที่จะกลับมาแนะนำสั่ง ในวันถัดไปได้เลย ก็คือว่าทางระบบอะค่ะทางระบบที่เราเชื่อมกันไว้เป็น Ecosystem นะคะ หรือว่าระบบนิเวศเชิงธุรกิจของแมคโครอะค่ะ ได้เชื่อมต่อ end to end หรือว่าครบวงจรแล้วเรียบร้อยค่ะพี่เบียร์
โอ้โห แสดงว่าเกิดสมมติว่าวันนี้เราอยากจะเปิดร้านโชห่วยสักร้านหนึ่งเราเอาตัวเครื่อง POS ตัวนี้ไปตั้งไว้ที่ร้าน วันนี้เราอยากจะขายของเราก็สามารถยิงขายผ่านเครื่อง POS ตัวนี้ได้ ราคาไม่ผิดเพี้ยน
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมครับ อยากจะลดอยากจะเพิ่ม อยากจะเปลี่ยนราคาอะไรแก้ไขบนเครื่อง POS ตรงนี้ได้เลย
เป็นอิสระทั้งในการบริหาร
อ่า
เป็นอิสระทั้งในการใช้ชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆแม่ๆทุกท่านสามารถเปลี่ยนราคาได้เองเลย ก็คือตามต้นทุนตลาดหรือว่าตามการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าณเวลานั้นได้เลยค่ะ
อืม อ่าก็ดีนะเกิดวันนี้เราไม่อยู่ร้าน
ใช่
เราจะให้คนอื่นมาขายก็ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าชีวิตของร้านโชห่วยหนึ่งคนที่นั่งอยู่ตรงแคชเชียร์หรือว่าตรงที่เก็บเงินเขาจะรู้ราคาสินค้าทางร้าน
ใช่
ถ้าวันใดวันหนึ่งคนนั้นไม่อยู่อยากจะไปเที่ยวหรือว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่สามารถมีใครมาขายของได้ แต่วันนี้เรามีเครื่องตัวนี้สามารถจำหน่ายสินค้าได้โดยที่เขาไม่อยู่ก็ได้
ใช่แล้วค่ะ คือมาตรฐานที่เราตั้งไว้เนี่ย
และ
มันจะไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อยู่ในร้าน หรือว่าเจ้าของร้านเท่านั้น แต่มาตรฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามาช่วยพัฒนาหรือว่ามาช่วย ขายร่วมกันได้ค่ะ
อ่าแล้วตอนที่ของหมดต่อวันพอถึงตอนเย็นปุ๊บอยากจะสั่งของเพิ่มก็อยู่บนเครื่องนี้แหละเนอะไม่ต้องไปใช้ไหนเลยไม่ต้องวิ่งไปถึงแมคโครถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องขับไปเองเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าอุปกรณ์เสริมของเรานะคะ ตอนนี้มันก็จะมีเป็นตัวแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าเป็นตัวแบบแท็บเล็ตง่ายๆเหมือนการเล่นเหมือนแม่ๆเล่นไลน์เล่นโซเชียลมีเดียปกติเลยค่ะ แต่จะเป็นแท็บเล็ตในการช่วยสรุปการสั่งซื้อ แล้วก็ช่วยสรุปตัวสินค้าที่ขายออกไปในแต่ละวันค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ชีวิตแบบสบายเลยอย่างที่บอกว่า
สบายมาก
สามารถจะไปเที่ยวไหนก็ได้จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ถูกไหม
ถูกค่ะ ก็คือล่าสุดที่บัตรเล่าให้พี่เบียร์ฟังนั่นแหละว่าพี่ลูกค้าคนที่เขาเป็นจริง ๆ เป็นทายาทโชห่วยตั้งแต่สมัยพี่เบียร์ อยู่ในโครงการนี้ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วเนาะ
ใช่ต้องย้อนกลับไปประมาณ15-16 ปีที่แล้ว
ตอนนั้นบัตรน่าจะยังอยู่สัก ประถมปลายๆถึงมัธยมต้นๆ
เนี่ย เขาก็รู้อายุกันหมดนะครับเพราะร้านเนี่ยเป็นร้านที่ต้องบอกเลยว่ากำเนิดมาพร้อมกับโครงการที่เบียร์ทำอยู่กับโครงการมิตรแท้โชห่วยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับร้านเนี่ยเขาเดินเข้ามาหาที่ทางแมคโครเรานั่นแหละนะครับแล้วเขาอยากจะพัฒนาร้านค้าปลีกเขาเปิดร้านขายของชำเนี่ยแต่ว่าเขาขายไม่ค่อยดี เพราะว่ามันราคามันจะสวิงนะครับเดี๋ยววันดีคืนดีก็ขายดียอดขึ้นบางวันก็ขายไม่ค่อยดี
อืม
นะครับแต่ว่าร้านเขาได้อยู่ในชุมชน
อืม
นะครับแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ให้คำแนะนำต่างๆเขาก็เป็นคนที่คนรุ่นใหม่ที่พัฒนาเหมือนกันเพิ่นว่าวัยเดียวกัน
อืม
ก็เลยเวลาพูดคุยกันเลยเข้าใจอะไรกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยช่วยๆกันเราก็เรียนรู้เขาเขาก็เรียนรู้เรา เขาก็เรียนรู้เรา
ค่ะ
นะครับพอเสร็จปุ๊บ ก็มาถึงจุดหนึ่งเหมือนเราทำให้เขาโตได้จุดหนึ่งพอเรามันมีการเปลี่ยน generation ขึ้นมานะครับช่วงทั้งก่อนโควิดด้วยแล้วก็มีโควิดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยได้น้องบัสเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับทางแมคโครของเรากับอยู่กับทีมเบียร์และบัสก็มีไอเดียใหม่ๆมากมายจนต่อยอดนำเทคโนโลยีแบบคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาร้านโชห่วยด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วค่ะก็คืออย่างล่าสุดเลยนะคะที่มีการเกริ่นให้ฟังในก่อนหน้านี้ก็คือว่าอย่างตัวเจ้าของร้านเองนะคะก็มีการไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยว1 เดือนเต็มเลย
โอ้โห
หนึ่งเดือนเต็มเลยไปยุโรปด้วยนะคะพี่
แล้วเงินน่ะ
time zone ก็คือต่างกับไทยเยอะเลยแต่ว่า
ขายของโชห่วยเนี่ยนะ
ใช่
มีตังค์ไปเที่ยวถึงยุโรป
ไปยุโรป1 เดือนแต่ว่าเขาสามารถสั่งสินค้านะคะผ่านแอปพลิเคชัน
โอ้โหใครบอกว่า
Makro Pro หรือว่าสั่งผ่านระบบที่เรามีการเข้าไปติดตั้งให้ร้านค้าเนี่ยแหละค่ะเขาสามารถรู้เลยว่าแต่ละวันเขาจะต้องสั่งสต็อกตัวไหนบ้าง สินค้าในร้านก็คือไม่มีขาดยอดขายแต่ละวันก็ไม่มีตก
แสดงว่า
เที่ยวได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
ลูกค้า เจ้าของคือแบบใช้ system เนี่ยมาจับบ่ริการ
ใช
มาพัฒนาร้านของเขาเองทำให้ชีวิตเขาสบายและง่ายขึ้นและที่สำคัญเลยมีตังค์เก็บไปยุโรปมา
ใช่แล้วค่ะก็คือว่า
อยากจะเปิดร้านบ้างแล้วเนี่ย
ใช่อย่างที่บอกก็คือว่าทีมเราเนี่ยพัฒนา วิธีการใหม่ๆเนอะเพื่อพัฒนา ตามยุคสมัย
เพื่อให้ตามใน generation ในของกลุ่มผู้บริโภคนั่นเองว่าตอบโจทย์แบบไหนรวมถึงกับเจ้าของร้านด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ในอนาคตอาจจะแบบมีส่งไหม
มีส่ง
เขา ร้านแบบมีส่งแบบลูกค้ามาซื้อของที่ร้านไม่ต้องมาละโทรมาสั่งหรือว่าสั่งอะไรอย่างเงี้ยมีมั้งไหม
อันนี้ก็มีอยู่เคสหนึ่งนะเห็นลูกค้าค่ะเขาเอาร้านค้าของเขาเองอะค่ะขึ้นไปใน
มี
Line Man Application
ร้านโชห่วยขึ้นไปใน LINE MAN เนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขา login ตัว Line Man Application ที่เป็นตัว shop อะค่ะอยู่ในเครื่อง POS ของเรา แล้วเขาก็มีการรับออเดอร์ออนไลน์แล้วก็มี Grab ก็คือวันนั้นไปเยี่ยมลูกค้ามาค่ะก็มี Grab ขับผ่านขับมารับออเดอร์แล้วก็ไปเยอะมากขายดีเพิ่มช่องทางค่ะก็คือว่าทุกวันนี้ค่ะการที่เราพัฒนานะคะเราก็พัฒนาไปให้ทันตามยุคสมัยการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
โอ้โห
ใช่
โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ
ใช่
ในการต่อยอดเราไปถึงแบบเอากงเอาแก๊ปเข้ามาแล้ว นี่แบบสุดยอดจริง ๆ เลยทำให้ชีวิตของเขาที่ง่ายมากยิ่งขึ้นยิ่งเปิดร้านโชห่วยนะครับเพราะในหลาย ๆ มุมที่เวยเคยเจอมาเราก็เอ๊ะก็ยังงงว่าเอ๊ะเปิดร้านโชห่วยจะรวยได้ไหม ต้องบอกเลย 10 กว่าปีที่ไปอยู่ร้านคู่โชห่วยมา ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับ ทางพม่า ทางกัมพูชา อินเดีย แล้วก็ฝั่งของจีนที่กวางโจวนะครับที่มีแมคโครเราเปิดอยู่นะครับหลาย ๆ ประเทศที่เบียร์ไปมา ต้องบอกเลยว่าทุกประเทศมีร้านโชห่วยทั้งหมด แล้วก็บอกเลยได้ว่าร้านโชห่วยอยู่ได้อยู่รอด แล้วก็อยู่รวยด้วยซ้ำไป
โอ้ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพียงแค่คุณแค่มีเทคนิคต่างๆนะครับ ที่คุณสามารถจะพัฒนาของตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยอิสระด้วยทั้งการเงิน ทั้งการใช้ชีวิตและที่สำคัญเลยนะครับทำให้สุขภาพดีด้วยไม่ต้องเครียด
น่า
เนาะ
ใช่แล้วค่ะก็คือว่าเจ้าของธุรกิจโชห่วยนะคะทุกคนก็คืออาจจะคิดว่าโชห่วยเป็นกิจการที่แบบว่าอาจจะแบบเอ๊ะล้าหลังแล้วหรือเปล่าจะสามารถไปต่อได้ไหมเพราะในปัจจุบันมีคู่แข่งเยอะมากๆทั้งไฮเปอร์มาร์เก็ตเองทั้งตัวมินิมาร์ทหลายๆหลายๆร้านนะคะก็คือแบบว่าทำให้ดูเหมือนมีคู่แข่งเยอะแยะไปหมดเลยแต่จุดเนี้ยค่ะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งการที่เขามาเปิดได้แปลว่าเขามีโอกาสแปลว่าเขามีตลาดแล้วก็มี demand เหมือนกัน
อ่า
ถ้าโชห่วยอะค่ะมีการปรับพัฒนาตนเองอะค่ะไปข้างหน้ามากขึ้นสามารถต่อสู้กับร้านใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ได้ค่ะก็เป็นจุด ที่เป็นโอกาสของโชห่วยเหมือนกันที่จะพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
แสดงว่าเกิดร้านค้าปลีกร้านโชห่วยยุคสมัยนี้ก็ยังคงอยู่คู่กับเมืองไทยได้ไปอีกนานๆเลยก็ว่าได้
ใช่แล้วค่ะ
ถูกไหมครับเพียงแค่คุณมีวิธีการนะครับในการที่คุณอยากจะพัฒนาร้านค้าปลีกแบบมืออาชีพ หรือว่าคุณมีการพลิกนำจุด บางจุดของบางธุรกิจมาเสริมเติมให้กับคุณนั่นเองนะเพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้นะครับมีหลายธุรกิจมากมายเลยนะครับแต่แมคโครเราก็ยังเป็น ต้องบอกเลยว่ายังเป็นมิตรกับเจ้าของร้านค้าปลีกร้านโชห่วย รวมถึงกับคนที่กำลังมองหาอยากจะเปิดธุรกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดีนะครับถ้าเกิดคิดถึงโชห่วยขอให้คิดถึงแมคโครเราท่านเองนะเพราะเรามีทีมงานมืออาชีพที่ให้คำปรึกษาการจัดการร้านค้าปลีกแบบคุณไม่ต้องนับศูนย์นับหนึ่งคุณไปนับแบบมืออาชีพกันได้เลยกับแมคโครของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ นะครับทางเราสองคนนะครับก็อนุญาตนะครับมาแนะนำกับธุรกิจใหม่ๆตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วม ธุรกิจแบบนี้หรืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเราวันนี้เรามากับบูธของตัว CP Axtra นั่นเองนะครับแมคโครร่วมกับทางโลตัสเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้คำปรึกษาการจัดการร้านค้าปลีกด้วยนะครับรวมถึงกับใครที่อยากจะสมัครนะครับร่วม ทีมงานแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาร่วมด้วยกับบูธตรงทางด้านนู้นเลยกับ CP Axtra สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ